สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับวันนี้อั๋นก็จะพามารับชมนะครับสีขาวคันนี้เลยหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับ Next Gen Ranger Stormtrak นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพี่ใหญ่อีกหนึ่งรุ่นของเราเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวรถนะครับที่เป็นเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับระบบขับสองนะครับเรามีให้ลูกค้าเลือกทั้งแบบขับเคลื่อนสองล้อและก็สี่ล้อแบบที่ท่านผู้ชมเห็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทหรือแบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่างกันแค่ระบบขับสี่นะครับก็เดี๋ยวอันพารับชมกันดีกว่าว่าคันนี้มีการตกแต่งเรียกว่าแต่งแบบจัดเต็มเลยแล้วก็ตัวรถเขานะครับ Stormtrak แบบเดิมๆนะครับมีอะไรบ้างแล้วก็การตกแต่งของคันนี้มีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของตัวรถเลยนะครับสีขาวคันนี้นะครับเรามีการเปลี่ยนนะครับใส่ชุดหน้านะครับที่เป็นตัวชุดหน้าของตัวอ่ะ Victor นะครับเนี่ยครับตัวนี้เลยนะครับชุดหน้าเด่นๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องถอดกันชนหน้าเดิมออกใส่ครอบเข้าไปนะครับก็จะมีสีนะครับในส่วนของตัวเขาก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะมีสีนะครับที่เป็นสีดำเงานะครับตัวนี้สีดำด้านนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นออกสีเทานะครับมีสกรีนนะครับคำว่า Victor แบบนี้เลยนะครับห่วงลากจูงสองตำแหน่งยังอยู่ให้เหมือนเดิมนะครับถัดขึ้นมานะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะครับตัวนี้ Stormtrak ของเรามีเซ็นเซอร์ทั้งหมดหกจุดด้วยกันนะครับแจ้งเตือนนะครับกะระยะในเวลาด้านหน้าของเรานะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์ต่างๆของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการชนนะครับตัวนี้ก็จะมีมาให้นะครับแล้วก็จุดต่อมาเลยนะครับกระจังหน้านะครับตัวนี้เราถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor เลยนะครับคันนี้พิเศษนะครับก็จะมีเพิ่มในส่วนของไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะครับที่ปกติก็จะอยู่ในกระจังหน้าเดิมๆของเรานะครับของรุ่น Stormtrak นะครับคันนี้เราก็เอามาใส่นะครับในส่วนของกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าแต่งนะครับมีไฟ แอล อี ดี สามจุดให้ด้วยนะครับแบบสีส้มด้านบนฝากระโปรงนะครับติดอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับนี่ครับฝากระโปรงก็ไม่ได้ติดสกู๊ปนะครับฝากระโปรงแบบเดิมๆติดแค่อะคริลิกนะครับทำให้ด้านหน้าของเราก็ดูโดดเด่นขึ้นมาแล้วต่อมาเลยนะครับไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับสังเกตง่ายๆเลยก็จะเป็นบล็อกวงกลมนะครับสี่เหลี่ยมฝั่งละสองตำแหน่งนะครับนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟหน้านะครับสูงต่ำอัตโนมัติไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยพร้อมกับ Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันเวลาเราขับขี่รถบนท้องถนนนะครับไฟจะติดแบบนี้แบบที่ท่านผู้ชมเห็นแบบนี้เลยนะครับ Daytime ติดไฟ แอล อี ดี ติดนะครับส่วนไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp เนี่ยนะครับจะติดเฉพาะเวลาเราเปิดไฟสูงนะครับจุดต่อมานะครับไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ก็เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับนี่ครับอ่านี่ครับด้านหน้าของเราเรียกว่าโดดเด่นมากๆเลยเดี๋ยวอันพามารับชมด้านข้างของตัวรถกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วล้อนะครับที่เป็นชุดต่อเนื่องของตัว Victor นะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับเดิม เดิมๆของเราก็จะเป็นคิ้วล้อขนาด สาม นิ้ว คันนี้เราก็ใส่ครอบทับเข้าไปนะครับ ล้อแม็กเดิมๆนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับอัลลอยนะครับขนาด ยี่สิบ นิ้ว คันนี้เรามีการอัปเกรดนะครับใส่เป็นล้อแม็กแต่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กลายก้านของ A Vampire นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวยางนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยาง Lenso Tire นะครับ เป็นยาง RT นะครับ สเปคยางนะครับ คันนี้อยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ หน้ายาง สองเจ็ดห้า แก้มยางนะครับอ่าห้าสิบห้า แล้วก็ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ มาพร้อมกับดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับ ระบบนะครับของตัวรถเนี่ยเรียกว่าครบถ้วนเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอ บี เอส ก็มีมาให้แล้วนะครับ ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรก ลอมป้องกันการพลิกคว่ำช่วงล่างเป็นแบบ monotube นะครับนี่ครับตัวนี้การขับขี่ก็ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับอ่า แก้มด้านข้างบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็น bi-turbo มาให้แล้วนะครับตัวนี้ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับครอบกระจกนะครับก็จะเป็นแบบสีดำมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านข้าง แล้วก็มีไฟส่องนะครับที่พื้นให้ด้วยนะครับนี่ครับไฟส่องที่พื้นนะครับ เวลาเรานะครับเราลงจากรถเนี่ยไฟก็จะสว่างให้เพื่อที่ว่าบางทีอาจจะมีสัตว์เลื้อยคลานนะครับแบบแบบต่างประเทศเนี่ยมีสัตว์เลื้อยคลานนะครับก็จะทำให้เราเห็นนะครับว่าเฮ้ยที่พื้นมีอะไรบ้าง หรือว่าเราจะหยิบกุญแจเพื่อจะเข้าบ้านนะครับ ก็ยังสามารถที่มีไฟนะครับด้านข้างเนี่ยทำให้เราเห็นนะครับ มีอะคริลิกคำว่า Stormtrak นะครับบันไดนะครับสีดำล้วนนะครับสติกเกอร์นะครับด้านข้างตัวนี้นะครับยันถึงด้านท้ายนะครับ แต่เรามีติดตัวอักษรเพิ่มเติมนะครับรองเบ้ามือจับกันรอยนะครับกระจกนะครับก็จะมี blind spot มาให้แล้วนะครับแจ้งเตือนรถในมุมอับและในมุมอับขณะถอยหลัง ปรับเลนแบบไฟฟ้าพับเก็บแบบไฟฟ้า ตัวราวหลังคาตัวนี้เลยพิเศษนะครับมีเฉพาะรุ่น Stormtrak เท่านั้นนะครับที่ราวหลังคาเนี่ยนะครับรองรับการบรรทุกได้แล้วก็สามารถปรับตำแหน่งของตัวคานด้านหลังได้ด้วยนะครับนี่ครับด้านเดี๋ยวอันพารับชมด้านท้ายของตัวรถนะครับ sport bar ของเขานะครับตัวนี้ก็ไม่เหมือนใครสามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับสามารถลากตำแหน่งนะครับของตัวชิ้นงานตัวนี้นะครับตัว sport bar ของเราได้นะครับไว้ตำแหน่งแบบตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย รวมถึงขอบกระบะทั้ง สาม ด้านนะครับ คิ้วล้อด้านหลังนะครับบันไดเหยียบด้านข้างสติกเกอร์นะครับที่ลูกค้าให้ติดตั้งเพิ่มนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถกันดีกว่านะครับ ด้านท้ายของคันนี้นะครับ Stormtrak เนี่ยนะครับก็เรียกว่าจัดเต็มกันมาแล้วเลยนะครับไฟท้าย แอล อี ดี แบบเต็มระบบพร้อมกับครอบไฟท้ายนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็ ฝาปิดท้ายของเรานะครับมีกุญแจนะครับสามารถล็อกฝาปิดท้ายได้ด้วยนะครับ โลโก้ Ford มีกล้องมองหลังนะครับเชื่อมต่อกับหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วเซ็นเซอร์แจ้งเตือนด้านหลังนะครับก็มีมาให้นะครับนี่ครับไฟส่องป้ายทะเบียนกันชนท้ายเดิมๆจากโรงงาน สติกเกอร์เราติดคำว่า Ranger นะครับทับเข้าไปถ้าเดิมๆแล้วก็จะเป็นแบบสีขาวล้วนเลยนะครับยางอะไหล่ก็มีมาให้ที่สำคัญคันนี้นะครับเรามีการ เปลี่ยนนะครับใส่ท่อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นท่อคู่ของ HKS นะครับนี่ครับเราก็ติดตั้งตามแบบที่ลูกค้าต้องการเลยตัวนี้ก็จะได้เสียงท่อแบบดุๆแบบตามแบบที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับอยากได้แบบไหนเราทำให้ได้หมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันดีกว่า นี่ครับตัวรถนะครับตัวรถก็จะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับ ตัว เบาะของเขานะครับก็จะเป็นหนังสีดำเดินด้ายแบบสีแดงนะครับตามแบบ โลโก้ของตัว Stormtrak เลยนะครับนี่ครับ มีแอร์ตอนหลังมาให้ช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ด้านหลังก็มีมาให้นะครับ ความปลอดภัย แอร์แบ็กคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัย แล้วก็หัวเข่าผู้ขับขี่เรียกว่าครบถ้วนเลย ตัวเบาะเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับนี่ครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ปรับระดับได้ สี่ ทิศทางนะครับ Push Start ก็มีมาให้นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ รักษาระยะห่างจากคันข้างหน้า Cruise Control ก็มีมาให้นะครับ ระบบป้องกันอ่าระบบประคองรถให้อยู่ภายในเลนก็มีมาให้นะครับ เรียกว่าเทคโนโลยีจัดเต็มเลยนะครับ หน้าจอ สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ มีแท่นชาร์จแบบไร้สายหัวเกียร์นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น e-shifter ให้แล้วไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อนสองล้อ แล้วก็ สี่ ล้อ เบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ โหมดในการปรับขับขี่นะครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยนะครับ เรียกว่าหรูหรามากๆเลยนะครับ มีไฟ Ambient Light นะครับ ที่เป็นไฟส่องสว่างแบบสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับ นวลตามากๆเลยนะครับ แล้วก็ทำให้รถของเรานะครับ ดูมีมิติมากขึ้นด้วยนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับนี่ครับ เรียกว่าครบครันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Stormtrak นะครับ ตอนนี้อันก็มีโปรโมชั่นที่ดีมากๆด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับอยากได้รถนะครับกระบะนะครับสี่ประตูนะครับที่เป็นแบบพรีเมียมแบบนี้นะครับแบบ Stormtrak แบบนี้นะครับหรืออยากได้รุ่นไหนนะครับทักเข้ามาหาอันนะครับอันจะแนะนำการออกรถไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวรถตัวผลิตภัณฑ์โปรโมชั่นนะครับอันแนะนำให้นะครับได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดนะครับไม่ต้องไปดูที่ไหนนะครับอันฟอร์ดจบนะครับพร้อมนำรถหล่อๆตกแต่งแบบนี้ไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านท่านนะครับทุกที่ทั่วประเทศด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ